ไม่เด็กขนมโขบขนมโขบอยู่ในนี่
คนละอันกินอันนี้ก่อน
เออ
เออกินคนละอย่าง อันเวลาเวลานั่นย้ำจังคอยอ้อยเขา
เออ
เออเอามีดนี้แน่น มีดน่ะ เออกินเลย เออถ้ามันปลูกไว้ให้กินคักเนาะ ปลูกข้าวโพดไว้ให้กินคักๆได้พูดอะว้า
อันมือยังบ่ายบ่ายยังแม่
อืมจ๋าจ๋า อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ เออเนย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  เออน่ะเพื่อนแค่แม่มเออเดี๋ยวแค่แม่มหยอกเจ้าเห็นว่านั่นยาย หยอกยายเอง
คนหยังมาขาว เออควายใหญ่
กินเขาแล้วกับทอดไข่ มาเนี่ยกะ อืม มาเนี่ยกะให้อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็มากินข้าวโพด ว่าต้องว่าต้องไปว่าต้องลงว่าต้องลง ไอ้ว่าต้องลงไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เอา เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงเพลง เพื่อน <laughs> ได้ยินเสียงเพลงนี่ว่าต้องห่วง